สวัสดีครับ นี่คือรูปอาหารที่เมษากินตอนไปวันน้ำปู มีโดนัท นี่คือร้านโดนัทแล้วนี่คือเมษา อ่า นี่คือโดนัท อ่า อันนี้คือมีแพนเค้กอันเล็กๆด้วย แล้วมันเป็นของฝรั่งเศส ได้เก้าอันครับ แต่มันแพงมาก มันสิบเหรียญได้แค่เก้าอัน ก็คือเหมือน อ่าสองร้อยสามสิบบาทครับ นี่คือมัทฉะที่ มาม่ากับป๊าป๊ากินครับ แล้วนี่คือทิปที่กินที่ร้านอาหารไทยที่อัมวานาปู แต่นี่คือของอร่อยของเมษาผัดซีอิ๊วกับอาผัดขี้เมา อ่า นี่ผัดรูปผัดซีอิ๊วผัดขี้เมาอีก และนี้คือเมษาอยู่ market ที่ที่เมษาซื้อโดนัทกับ อ่าแพนเค้กขอเรียกขอร้อย market ครับ ขอบคุณครับ